จริงๆท่านผู้ชี้แจงก็ได้อธิบายไปคร่าวๆบ้างในสิ่งที่ผมอยากจะสอบถามนะครับแต่ว่าอยากจะฝากไว้นิดเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าธนาคาร SME Bank เองเนี่ยควรจะเป็นหัวหอกหลักนะครับในการช่วยเหลือ SME ไทยทั้งประเทศที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นที่เรียกว่าวิกฤตถ้าเป็นคนที่ ตกน้ำไปเนี่ยก็จมน้ำถึงคอแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยครับคืออัตราการปล่อยสินเชื่อของไทยเองในส่วนของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันลดลงต่ำมากต่ำเป็นประวัติการณ์เลยนะครับอัตราการปล่อยสินเชื่อเราลดลงไป 0.4% จริงๆถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ลดลงไปมากสุดในรอบ 15 ปีที่ผ่านมาคือถ้ารวมสินเชื่อของภาครัฐด้วยนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลดลงของสินเชื่อต่ำสุดในรอบ 21 ปีเลยนะครับแล้วก็การปล่อยสินเชื่อให้ทางภาค SME เองเนี่ยก็ลดลงเยอะมากนะครับปีที่แล้วเนี่ยการปล่อยสินเชื่อภาค SME เนี่ยลดลง 5% นะครับในขณะที่สินเชื่อธุรกิจทุนใหญ่เนี่ยเติบโตขึ้น 3% อันนี้หมายความว่าธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยเนี่ยหันไปทำธุรกิจกับ ธุรกิจทุนใหญ่มากขึ้นนะครับปล่อยสินเชื่อให้ SME น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหวังว่ารัฐบาลจะกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายและธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะปล่อยสินเชื่อให้ ธุรกิจ SME Micro SME เนี่ยเพิ่มมากขึ้นผมคิดว่าคงหวังยากเพราะว่าธรรมชาติของธนาคารพาณิชย์อย่างที่ท่านสมาชิก เรียนให้ทราบว่า ก็มองที่ความเสี่ยงเป็นหลักนะครับเพราะว่าปัจจุบันเองตัว ธุรกิจ SME Micro SME เองเรามีบาดแผลเยอะมากจาก เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับผมก็หวังว่าทางธนาคาร SME เองเนี่ยที่เป็นธนาคารของรัฐเนี่ยจะเป็นหัวหอกนะครับในการช่วยเหลือพี่น้อง SME ของเรานะครับเพราะว่า ผมไม่มีปัญหาอะไรเลยกับงบประมาณงบดุลที่ท่านส่งมานะครับท่านทำได้ดีมากเลยทั้งในแง่ของกำไรและเรื่องของตัวเลข NPL ที่ลดลงไปได้เยอะมากนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับแต่อยากจะ ฝากไว้เรื่องของนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้อง SME ที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านสมาชิกเรียนไปอย่างที่ท่านชี้แจงแล้วนะครับว่าบางท่านเนี่ยอาจจะหลายๆธุรกิจเนี่ยไม่ได้มีความรู้นะครับในแง่ของการ ทำงบการเงินที่สมบูรณ์นะครับที่ท่านจะเอาไปพิจารณาในการปล่อยสินเชื่อให้ได้อันนี้ก็ต้องฝากท่านที่ช่วยอาจจะเป็นคน educate นะครับให้ทาง SME ในบ้านเรานะครับช่วยกันพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วก็รวมถึง SME ที่ กำลังมีปัญหาหนี้เสียอยู่นะครับที่ท่านก็แจ้งแล้วว่าท่านก็มี เรื่องของโครงการที่จะผ่อนคลายนะครับเรื่องของตัวดอกเบี้ยรวมถึงระยะเวลาผ่อนชำระต่างๆให้ธุรกิจเหล่านี้ได้มีเวลาหายใจหายคอนะครับแล้วก็พลิกฟื้นกลับมาสิ่งเรื่องตรงนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ให้กับทาง ผู้ชี้แจงนะครับแล้วก็ทางธนาคาร SME แห่งประเทศไทยด้วยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับท่าน